อ้าวอนุสนธิธรรมะต่อเนาะ ผู้มาน้ำหลังก็ฟังน้ำหลังเนาะ <laughs> ผู้ฟังคู่มือก็ฟังคู่มือได้จะสรุปให้ฟังน้อยหนึ่ง ที่ได้เว้ามา ตั้งแต่เริ่มต้น จนฮอดมื้อนี้ล่ะ เกี่ยวกับกรรมบันดาล เหตุให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกแตกต่างกัน บางคนตายแล้วไปเกิดพรหมโลก ไปเกิดพรหมโลกก็แตกต่างกันคนละชั้น พรหมโลกที่เป็นรูปพรหม ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งฮอดชั้นที่สิบหก ก็ยังแตกต่างกันเด้ ด้วยอานุภาพบุญกุศล ที่ แต่ละคนนะสร้างไว้ สูงต่ำมากน้อยต่างกัน บางคนบัดนี้เป็นมนุษย์เนี่ย สร้างความงามความดี สูงกว่ารูปพรหม ได้อรูปฌานตายในอรูปฌานไปเกิดในอรูปพรหม สี่ชั้น มันแตกต่างกันเลย บางคน จากมนุษย์แล้วไปเป็นเทวดาที่เป็นรุกขเทวดา อากาศเทวดาภุมมเทวดา หรือไปเกิดในสวรรค์หกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังบุญกุศลที่ตนเองทำไว้ แตกต่างกันเด้ เทวดากับบ บทเสมอกันเด้ บางคนทำบุญอย่างอื่นได้ไปเกิดเป็นเทวดา ได้เป็นเทวดาก็จริงแต่ว่า รัศมีบ่รุ่งเรือง นี่มันแตกต่างกันอีกบารมีก็ดี จนท้าวสักกะเทวราชหน่อยในหน่อยจิตหน่อยใจมาลักบุญของญาจก นี่จังสั่นก็มีเด้ ขนาดเป็นพระอินทร์นี่ท้าวสักกะเทวราชยังน้อยใจอยู่ เป็นหัวหน้าเทวดา แต่ว่าเทวดาเป็นสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงที่พุทธศาสนาของเฮาบังเกิดขึ้น รัศมีรุ่งเรืองกลัวว่าซั่นเถาะ เห็นบ่ตำแหน่งสูงก็จริงอยู่แต่ว่ารัศมีบ่หลาย พระอินทร์ยังน้อยใจสุดท้ายยังมาลักเอาบุญของญาจก นี่ แตกต่างกันจังสิได้ ที่นี่บางคน จากมนุษย์ก็มาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์แล้วก็แตกต่างกันอีกบัดนี้บ่คือกัน บางคนตายแล้วไปเป็นสัตว์นรก บางคนตายแล้วไปเกิดเป็นเปรต บางคนตายแล้วไปเกิดเป็นอสุรกาย บางคนตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ประเภทต่างๆอันนี้ย้อนหยังวะสัน ย้อนกรรมบันดาล พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้เพราะกรรมบันดาล ให้เป็นไปต่างๆกัน เพราะเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นที่พึ่ง กรรมจำแนกให้บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ในโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลกเป็นไปต่างๆกัน เพราะกรรมสันเด้อ อย่าว่าพอแนวอื่นเด้ บางคนจะไปตีพ่อตีแม่เป็นน้ำบีพออีแม่เนี่ยข่อยจังขี้ไล่ ตีพ่อตีแม่เป็นน้ำมีพ่ออีแม่เนี่ยข่อยจังแหล่ เป็นน้ำมีพ่ออีแม่นี่แหละข่อยจัง มาเกิดน้ำเจ้าเจ้าหรือบ่มีทรัพย์สมบัติ เป็นน้ำมีพ่ออีแม่แล้วข่อยจังเตี้ย เป็นน้ำมีพ่ออีแม่แล้วข่อยจังอ้วนโพด เป็นน้ำมีพ่ออีแม่แล้วข่อยจังจอยหลาย บางคนก็เว้าอีหลีเด้ อีพ่อผ้าเป็นอีแม่ผ้าเป็นเพิ่นว่า ว่าจังสั่น อันนี้จังเว้าเรื่องกรรมบันดาลมานี่หลายมื้อแล้วว่าซั่นเนาะ กะจนใกล้สิออกพรรษานี่บ่บ่ได้แล้ว นะฟังเบิ่งบัดนี้เนาะ อย่าไปโทษ ผู้นั้นอย่าไปโทษผู้นี้ โทษตัวเราเองว่าเราสร้างมาอย่างนั้น เฮาสร้างกรรมมาแนวใดก็ได้จังสั้น บ่มีผู้ใดเอาให้เฮาดอก บิดามารดา ก็บ่แม่นเฮ็ดให้เฮาสวยเฮาขี้ร้ายได้ดอก บ่แม่นเป็นพ่อพ่อพ่อแม่เฮาจังขี้ร้ายหรือสวยเป็นที่กรรมเราสร้างไว้ เป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อวานเนี่ยอาตมาก็เว้าเรื่องปฏิปทาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ คันบ่ไปสุคติโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ ในที่ใดๆก็ตามในภายหลัง ย่อมเป็นผู้มีโภคามาก ผู้ใดอยากรวยผู้ใดเจ้าเพิ่นตรัสไว้ให้พากันทำทานหลายๆคำว่าทำทานหลายๆนี่บ่แม่นหมายความว่าเอาจนเบิดให้เบิดหน้า เดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นเล่าฟ้องร้องขึ้นโลงขึ้นศาลเนี่ยอายเทวดาฝ่าดินเพิ่น คือเป็นเรื่องเป็นเล่ามาบางบอนนั่นล่ะ ฟ้องร้องกันซะเลย ว่าพระหลอกเจ้าของจนเบิดเนื้อเบิดโตเพิ่นว่า แท้ๆเจ้าของมันขี้ลายเองยังไปโทษพระอีก จนได้ขึ้นโลงขึ้นศาลว่าซั่นเถาะ ว่าพระตัวพระต้มเพิ่นว่า นี่เป็นนั่นก็มี แท้ๆเจ้าของบ่จักความพอดีแห่งเจ้าของเอง จะไปตีผู้อื่น คำว่าท่านหลายๆนี่ เฮาก็ท่านตามกำลังของเฮานั่นละให้ตามกำลังของเฮา เฮามีมากหรือมีน้อย ทำบุญทำทานอย่าให้เกิดความเดือดร้อน ว่าง่ายๆอย่าให้เจ้าของเดือดร้อน เพราะฉะนั้นในทานสูตร พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสไว้ สูตรว่าด้วยการ บริจาคทาน ก่อนให้ ก่อนทำบุญทำทานนั่น เราพร้อมไหม เราดีใจไหมชื่นใจไหมอิ่มใจไหม ก่อนให้นั่น ในขณะที่เรากำลังให้ เรามีศรัทธาเลื่อมใสไหม ถ้าเลื่อมใสบอ ให้ไปแล้วเนี่ยเกิดความปลื้มปีติยินดีในใจไหม ถ้ายกคือผู้ให้ทานนั่นจะต้องประกอบไปด้วยเจตนาสามประการนี้ จังสิถูกต้อง พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ เจตนาทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งสำคัญเป็นเหตุให้บุญสมบูรณ์ บุญบรุษ